วันนี้ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันมหาสงกรานต์ หรือปีใหม่ไทย ใครกลับภูมิลำเนากลับต่างจังหวัดไปเลี้ยงฉลองไปรดน้ำดำหำผู้ใหญ่ นะก็ ดูแลตัวเองนะฮะระมัดระวังอย่าประมาทนะฮะแดกเหล้าเอาแค่พอดีพอดีนะฮะอย่าให้มงเมามากเกินไปและที่สำคัญเมาอย่าขับนะฮะเพราะว่าถ้าเราขับแล้วเนี่ยไม่ใช่เหล้าหกนะคือมึงเดือดร้อนคนเดียวไม่เท่าไหร่แต่มึงจะทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนเพราะตัวเองด้วยอันนี้ก็นะต้องฝากเอาไว้นะครับ เมื่อคืนนี้ตอนแรกเนี่ยผมรับปากพวกพี่ๆนะว่าจะส่องนะเราใช้คำนี้คือจะส่องดูฟอร์มการเล่นของบาเยิร์นมิวนิกกับบียาเรอัลที่เขาเจอกันนะครับที่อาริอันส์นะอาริอันส์อารีนาของ ทีมเสือใต้ ก็จะดูฟอร์มเพราะว่าผู้ชนะคู่นี้เนี่ย จะผ่านเข้าไปพบกับลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูลเหลืออีกนัดหนึ่ง นะฮะแต่ผมมั่นใจอ่ะอ่าก็มั่นใจอ่ะคือมึงไม่พลาดหรอก นะบุกไปชนะเบนฟิก้ามาแล้วดูเบนฟิก้าเล่นนัดแรกก็ ไม่ได้มีแมวน้ำอะไรอยู่แล้วนะฮะคือให้ให้หงแดงเข้ารอบแบบไม่กลัวหน้าแหกอ่ะนะครับคือไปส่องฟอร์มบาเยิร์นมิวนิกกับ บียาเรอัลเรือดำน้ำของลุงป้อมเอ้ยไม่ใช่เรือดำน้ำสีเหลือง <laughs> นะยอมไม่ดูเกมระหว่างเรอัลมาดริดกับเชลซีเพราะผมมองว่าเกมแรกที่ทีมชุดขาวบุกไปขยี้ สิงห์บลูถึงถิ่น สามหนึ่ง เนี่ยมันจบแล้ว นะ มาดริดกลับมาเล่นในบ้าน ขี้หมูขี้หมาก็คงไม่พลาดไม่น่าจะแพ้คาบ้านผมมองแบบนั้นก็เลยอ่ะ ตัดใจจากคู่เอกระหว่างเชลซีกับมาดริด มาดูคู่คู่รองเพื่อที่จะดูฟอร์มของบาเยิร์นมิวนิกหรือบียาเรอัลเนี่ยโดยเฉพาะ ปรากฏว่าดูไปนะฮะก็ก็เห็นแล้วล่ะว่าแหมบาเยิร์นมิวนิก ปีนี้ มันไม่ดุดันเหมือนเมื่อสองปีที่แล้วที่ฮันส์ดีเตอร์ฟลิกเนี่ยคุมทีมอยู่นะก็เกมแบบเกมรุกก็แบบ ดูแล้วแบบยิงทิ้งยิงขว้าง หาช่องเจาะคู่แข่งไม่ได้เกมรับก็ ไม่ได้เหนียวแน่นไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเพรสส่ง pressing ก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าบทบ้งบทบี้เฮียอะไรนะฮะ บียาร์เรอัลเขาก็ตั้งรับตามสูตรของทีมที่เป็นรองนะก็ตั้งรับ เอารถบัสมาจอดเอาเรือดำน้ำมาจอดเลยดีกว่านะฮะ นะเอาเรือดำน้ำมาจอดแม่งเลยอ่ะเฮียติดลิ้นไว้สัตว์เลยถุย นะ ก็ดูแล้วแบบ ไม่ ไม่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 น่าจะมีอะไรมากมายนะพอทราบข่าวที่ซานติเอโกเบนาเบล เป็นทีมเยือนอย่างเชลซีขึ้นนำปุ๊บเนี่ยเชลซีนำหนึ่งศูนย์ปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมดูดูบาเยิร์นกับบียาร์เรอัลอยู่ผมเริ่มเริ่มเริ่มร้อนแล้ว เริ่มแบบงุ่นง่านเริ่มแบบอยู่ไม่สุข เริ่มแบบกระสับกระส่ายมือถือรีโมท บอลออกปุ๊บกูเปลี่ยนบอลออกปุ๊บกูเปลี่ยนกลับไปดูช่องเชลซี จนจบ ครึ่งแรกนะฮะบาเยิร์นมิวนิกยังทำประตูผู้มาเยือนไม่ได้ ในขณะที่เชลซีเนี่ยบุกไปนำ เรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ ผมตัดสินใจเลย กูทิ้ง เทคู่ บาเยิร์นกับบียาเนี่ย ทิ้งแม่งดื้อๆนะฮะเปลี่ยนไปดูเกมระหว่างราชันชุดขาวกับสิงห์น้ำเงินโอ้โหและไม่ผิดหวังครับ เล่นกัน ต้องใช้คำว่า ถึงใจพระเดชพระคุณมากนะฮะล่อกันคือคือเชลซี เกมนี้เนี่ยต้องต้องชื่นชมเลยนะฮะคือแบบเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียบทบี้เข้าหาบอลรวดเร็วเล่นเกมรุกเน้นเกมรุกนะใช้หลัง ปรับจากหลังสามมาเป็นแผง back four ใช้เซนเตอร์แบ็กแค่สองคนนะฮะแล้วก็ ใส่กองหน้าอย่างตีโมแวร์เนอร์เข้ามา เข้ามาเพิ่มมิติในเกมรุกแล้วเมื่อคืนนี้แวร์เนอร์ก็เล่นได้ดีนะครับปรากฏว่าเชลซีบุกยิงนำ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลัง ก็ยังก็ยังขย่มมาดริดอยู่นะตัดช่องทางลำเลียงของมาดริดไม่ให้บอลไปถึงคาริมเบนเซม่าไม่ให้วินิวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยแผลงฤทธิ์ได้ออกจาก หนึ่งศูนย์ เป็น สองศูนย์ จาก สองศูนย์ เป็น สามศูนย์ เอาเฮียดราม่าแล้วนะครับคือ ตอนนั้นเนี่ย สามศูนย์ เท่ากับเชลซีพลิกกลับมานำเป็น สี่สาม ประตูรวม ก็ดูแล้วโอ้โหเฮ้ยส่วนใหญ่บอลที่พลิกนรกกลับมาอย่างเงี้ยไม่พลาดหรอกก็สามารถที่จะ พลิกสถานการณ์ผ่านเข้ารอบได้นะฮะแต่มาดริดพอหลังจากโดนนำ สามศูนย์ ก็เล่นเหมือนเชลซีที่เล่นตอนแรกนะฮะก็คือเล่นแบบ กูไม่มีอะไรจะเสียก็เลยยิงคืนได้หนึ่งประตูแล้วมาช่วงทดเจ็บอ่ะมาช่วงทดมาช่วงต่อเวลาขออภัยเชลซีก็บดบี้จนหมดพลังเรียบร้อยแล้วครับ